สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Pokemon Unite นะครับ เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับ เอาละครับ มาถึงผู้ท่านทำเพลงครับ วิ่งลงมาเก็บเวลก่อนนะครับ ตีคีปก่อนนะครับ ต้องรีบนะครับ ต้องรีบ รีบ ตีคีปเก็บรีเวลนะครับ นี่ฮะ โอ้ครับ ลูคาริโอมาจะจะมา จะมาฆ่าเรานะฮะ เราต้องหนีครับ ต้องหนีครับ ตัวละครที่ผมใช้เป็นตัวกระต่ายนะครับ เป็นตัว โจมตี ระยะไกลนะครับ เราต้องไม่คุกวงในนะฮะ ต้องต้องรักษาระยะห่างไว้นะครับ ช่วงนี้ก็นะฮะ รอจังหวะนะครับ ไม่มีคนนะ กระดังทำแต้มครับ เกมนี้นะครับ ใคร ก็แมตช์หนึ่งนะครับ สิบนาทีนะครับ ครบสิบนาทีแล้วนะครับ ทีมไหนมี คะแนนนะครับ มากกว่านะครับ ทีมนั้นก็ชนะไปนะครับ ครับ เตะเข้าไปครับ เก็บแต้ม เก็บแต้ม เอาครับ ตีพึ่งครับ ตีพึ่ง เอาครับ อ๋อ เวลอัพครับ พัฒนาเป็นร่างสองนะฮะ กระต่ายนะครับ ก็เตะแรงขึ้นนะฮะ เอาเพื่อนเพื่อนโดน เพื่อนโดนอยู่ โอ้ ปิกาจูครับ ปิกาจู ใช้สายฟ้า ฟาดเข้าไปตายเลยฮะ ไม่มีคนนะ ก็ดังทำแต้มไปครับผม อ๋อมีแพะมา แพะมา ต้อง ต้องหนีฮะ แล้วก็จยิงระยะห่างนะเตะ ยิงระยะห่างเข้าไปนะครับ เอา เอามาอีกแล้วลอกละ โอ้ ต้อง ต้องยิงไกลนะ เราต้อง เราต้อง อยู่วงนอกนะครับ คุกวงในไม่ได้นะครับ ตัวละครที่ผมใช้นะฮะ ก็เกมจะมีตัวละครให้เลือกใช้เยอะนะครับ โอเค สำหรับเกมแนวนี้นะครับ ผมก็เพิ่งเคยเล่นนะฮะ ผมเพิ่งเคยเล่นเลย นะครับ ไม่เคยเล่น แนวนี้มาก่อนนะฮะ ก็ได้ลองเล่นดู ได้เล่นเล่นได้ประมาณสองอาทิตย์นะครับ ก็สนุกดีนะครับผม อ่า โอเคครับ นี่เรียกเพื่อนลงมาครับ ให้มาช่วย ฆ่าเต่านะ เพื่อ เพื่อที่จะได้ ค่า อี เอ็กซ์ พี นะครับ แล้วก็ได้ บาเรียนะครับ หรือว่าชิลนั่นเองนะฮะ ทั้งทีมนะครับ เป็นตัวสำคัญนะฮะ ทำให้ได้ อี เอ็กซ์ พี ทั้งทีมเลย ครับ อันนี้จังหวะนี้ซุ่ม แล้วก็ดักยิงครับ ลูคาริโอ โอ้โห ยิงแล้ว ปิกาจูซ้ำ โอ้โห ปิกาจู ปิกาจู ปิกาจูโหดมากเลยฮะ โอเค สำหรับตัวนี้ผมก็หัดเล่นอยู่นะครับ ก็หัดเล่น ก็ยังจะยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับ เนี่ยนะฮะจะใช้ท่าไม้ตายก็กดจะไม่ค่อยเป็น นี่ฮะกดใช้ท่าไม้ตาย ยิงยิงเข้าไป ไปเข้าไป ไม่มีคนแล้วก็ดังทำแต้มนะครับ วันนี้ก็ดังเอาฟูจิบานะฟูจิบานะมาฟูจิบานะโอ้ถอยฮะถูกถูกต้องแล้วฮะ เพราะว่าเรามีสองคนนะครับ ก็หาคีปนะครับเก็บเวลไปเพื่อแล้วก็ได้ลูกแกะเอาแล้วก็ป้องกันฐานด้วยนะครับ จะมี คนมา ดังทำแต้มฐานเรานะครับโอ้โหมาเป็นชุดใหญ่เลยครับ ถอยครับถอยยิงถอยยิงถอยยิงครับถอยถอยเตะถอยเตะถอยเตะครับ รักษาระยะห่างไว้โอ้โอ้โอ้โห เต่าโผล่นะครับเต่าโผล่ ครับผมปักธงเรียกเพื่อนนะแต่เพื่อนไม่มา เนี่ยฮะ ในจังหวะนี้นี่ถ้าสมมติมีใครมาแย่งเนี่ยโห เสียความรู้สึกเลยครับ เอาละฮะ ถือว่าทีมเราได้เปรียบได้ได้เต่าไปถึงสองครั้งนะครับ ฟูจิบานะโหโผล่มา กลางดงเลยครับ เรียบร้อยครับฟูจิ อันนี้โหมา ทำแต้มมาลอยทำแต้มเราโอ้ เจอปิกาชูสายฟ้าฟาดเข้าไปฮะเรียบร้อยครับ โอเค โอ้ ดังทำแต้มไปครับ อันนี้เป็นโหมด standard นะครับเขาก็เล่นไม่ใช่ยังไม่ได้เป็นโหมดไต่ rank นะครับ จากตัวนี้ผม ยังเล่นไม่คล่องนะฮะ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหอุคาริโอหันมาสู้ นี่ฮะถ้าสมมุติว่า เลเวลเท่ากันนะครับหรือว่ามากกว่าเมื่อสักครู่จังหวะเมื่อกี้นี้อาจจะ เรียบร้อยนะครับผมอาจจะเรียบร้อยไปแล้วนะฮะแต่นี้ เลเวลน่าจะห่างกันมากนะครับเขาก็เลยยัง เขาก็เลยโจมตีเราไม่ค่อยเข้านะครับ มีการต่อสู้ครับเราต้องรีบไปช่วยเพื่อนโอ้โหไม่ต้องโอ้ จริงๆไม่ต้องช่วยก็ได้นะ โอ้โหปิกาชูนี่ วิ่งสู้ฟัดจริงๆปิกาชู ปิกาชูนี่จะไม่มีการเปลี่ยนร่างนะจะเป็นร่างเดียวตลอดอ๋ออันนี้วิ่งมาลูคาริโอวิ่งมาทำอะไรโอ้โห เอาเอาเอาอะไรฮะตัวอะไรครับ มองไม่ทันนะ อ่านี่ครับ จังหวะนี้เป็นช่วงสุดท้ายนะครับอ่ามี Thunder โผล่มาแล้วก็ช่วงนี้จะเป็นแต้มคูณสองนะครับผม อันนี้ผมรีบไปหน่อยนะ ด้วยความที่แบบ เห็นว่าทีมได้เปรียบแล้วก็แบบคึกไปหน่อยครับจริงๆต้องรอจังหวะนะครับไม่ควรรีบนะ โอ้ นี่ครับพอ สักพักหนึ่งพวกมารุมเลยฮะ และ ทีมก็ โดนแย่ง Thunder ไปด้วยนะครับ เนี่ยครับ มี แถบขาวๆขึ้นที่ ป้อมเราแล้วก็คือเราโดนแล้ว เขาได้ Thunder ไปก็คือ ทาง ฝั่งคู่ต่อสู้นี่จะสามารถมา dunk ได้นะครับ เนี่ยตามเวลาที่กำหนดนะฮะ น่าจะสิบวินาทีนะครับ dunk ได้โดยที่ไม่ต้องชาร์จเลย dunk เข้าไปเลยแล้วก็แต้มคูณสอง เป็นจุดเปลี่ยนของเกมได้เลยครับผม ทำนำมาตลอดแต่ว่าถ้าเกิดมาเสีย Thunder แล้วก็ โดน ก็สามารถพลิกกลับมาแพ้ได้นะครับ ผมเห็นทีมว่าทีมน่าจะ อาจจะ แพ้ได้ก็ ลองเสี่ยงดวงวิ่งมาทำแต้มดูนะฮะ ก็อีกฝั่งหนึ่งก็ดูอาจจะเล่นไม่เป็นทีมเท่าไหร่นะครับเขาก็ ก็เลย ไม่มีใครกั้นนะฮะ โอ้นี่โดนจับยกครับ โอ้โหเป็นคอมโบเลยจับยกเสร็จแล้วก็ใส่ คลื่นซัดเราฮะนี่ครับก็เตะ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 เข้าไปฮะ นี่ผมจริงๆจะเตะฟูจิวานะแต่มันไปโดนคีบนะครับ จบเกมนะฮะก็เฉือนชนะไปนะครับถือว่าไม่เยอะนะฮะ แล้วก็จะมีการสรุปนะครับสรุป ก็อันนี้ก็ฟุกได้ เอ็ม วี พี นะฮะจากการ ไหลอยู่ด้านหลังนะครับผมนะก็ เป็นยังไงบ้างครับเกมนี้สนุกดีนะครับใครเล่นแล้วบ้างนะครับช่วยคอมเมนต์มานะครับหรือถ้าใครยังไม่ลองเล่นก็ลองโหลดมาเล่นดูนะครับก็สนุกดีนะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ